สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ นาย Phichitchai Yathongchai นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ดูการแปลงเลขฐานนะครับ จากฐานสองฐานแปดฐานสิบหก ให้กลับมาเป็นเลขฐานสิบนะครับ ปกตินะครับใน ที่ผ่านมานะครับ ก็จะแปลงจากฐานสิบเป็นฐานสองฐานแปดฐานสิบหกนะครับ วันนี้เราก็จะมาแปลงจากฐานสองฐานแปดฐานสิบหกให้กลับมาเป็นฐานสิบนะครับ การแปลงเลขฐานต่างๆ ให้กลับมาเป็นเลขฐานสิบนะครับ ก็คือ การนำเลขฐานต่างๆนะครับ ที่เราต้องการ ที่จะแปลง ให้กลับมาเป็นเลขฐานสิบนะครับ มาคูณด้วยเลขฐานนั้นๆนะครับ ก็คือจะทำไปโดยทีละตำแหน่งนะครับ โดยแต่ละตำแหน่งนะครับก็จะมี เลขยกกำลัง ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เราจะนำมารวมกันทั้งหมดด้วยการบวกนะครับ จึงจะได้คำตอบออกมานะครับ นี่ก็คือตารางเลขฐานทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือ จะ เลขฐานสองก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับก็คือ จะเป็น เลขในฐานสองนะครับ ซึ่ง เราจะแปลงจากเลขฐานสองนะครับ ให้กลับมาเป็นเลข ฐานสิบนะครับ ก็คือนะครับเราจะเริ่มจาก การหาค่าเลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังนี้เรา หามาได้ยังไงก็คือ เราจะเริ่มนับจาก ขวาไปซ้ายนะครับ ก็คือ จะเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีหมึกก่อนนะครับ ก็คือนับ เลขยกกำลังที่เราได้มานะครับ ก็คือเราจะนับอย่างนี้นะครับ ก็คือ ตรงศูนย์นี้นะครับ ก็คือ จะยกกำลังศูนย์นะครับ ส่วนหนึ่งตัวนี้นะครับ ยกกำลังหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสามนะครับ แล้วก็ยกกำลังสี่นะครับ นี่ก็คือการหา เลขยกกำลังนะครับ ซึ่งก็จะได้มา หนึ่ง คูณสองยกกำลังสี่ สองตัวนี้นะครับก็คือ ฐานที่เราต้องการจะหาค่านะครับ ตอนนี้เราก็คือ จะหาค่าของฐานสองนะครับ เราก็จะเอามาคูณสองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เลขยกกำลังที่เราได้กำหนดไปนะครับ ก็คือจะมี นับจากขวาไปซ้ายนะครับ ก็คือจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวแรกนะครับก็คือสองยกกำลังสี่นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นสองยกกำลังสามนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นสองยกกำลังสองนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นสองยกกำลังหนึ่งนะครับแล้วก็สองยกกำลังศูนย์นะครับ โดยปกตินะครับก็คือถ้า ค่าของเรานะครับมีค่าเป็นศูนย์นะครับก็อย่างเช่นแบบ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อย่างนี้นะครับก็คือศูนย์ตัวที่สองนี้ เขาก็จะไม่ค่อยนิยมเขียนกันนะเพราะว่า ศูนย์คูณกับอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ แต่ยกเว้นตัวสุดท้ายนะครับถ้าตัวสุดท้ายเป็นศูนย์นะครับ เขาก็จะเขียนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า อะไรที่ยกกำลังศูนย์ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะมาคูณกันนะครับก็คือ สองกำลังสี่นะครับก็คือจะได้เท่ากับสิบหกนะครับ สิบหก ตัวนี้เราก็ไปคูณกับหนึ่งนะครับก็จะได้เป็นสิบหกตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อะไรคูณกับศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับก็คือเราดึงศูนย์ลงมาเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสองกำลังสองนะครับ สองกำลังสองก็จะเป็น สี่นะครับ สี่คูณกับหนึ่งก็จะมีค่าเป็นสี่นะครับ แล้วก็สองกำลังหนึ่งก็คือสองนะครับ อะไรยกกำลังหนึ่งก็คือจะได้ค่าของมันเองนะครับ แล้วก็เอา มาคูณกับหนึ่งก็คือจะได้สองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ สองยกกำลังศูนย์นะครับก็คือเท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งคูณศูนย์ก็เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราก็เอา สี่ตัวสามตัวนี้นะครับ มารวมกันนะครับ ก็เอาค่าทั้งหมดมารวมกันได้เลยครับแต่ว่า มันมีค่าศูนย์ก็คือ จะได้ค่าเท่าเดิมนะครับ เราก็เอาหก บวกศูนย์นะครับก็จะได้สิบหก แล้วก็บวกกับสี่ก็จะเป็นยี่สิบนะครับ ยี่สิบบวกสองก็จะเป็นยี่สิบสองนะครับ แล้วก็บวกศูนย์นะครับก็คือ จะเท่ากับยี่สิบสองนะครับ อันนี้นะครับก็คือค่าของเลขฐานสิบนะครับ แต่เขาจะไม่นิยมเขียนฐานห้อยหลังกันนะครับ ถ้าสมมติเราเขียนฐานห้อยหลังก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เขาจะไม่นิยมเขียนกันนะครับ ดังนั้นนะครับก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ฐานสองนะครับ ก็จะได้ยี่สิบสองฐานสิบนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ในตัวอย่างนะครับ อันนี้ตัวอย่างฐานสองนะครับ ต่อมานะครับก็คือ จะเป็นเลขของฐานแปดนะครับ เลขของฐานแปดผมก็ยกตัวอย่างเป็น หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ฐานแปดนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ กำลังศูนย์นะครับ กำลังหนึ่ง แล้วก็กำลังสองนะครับ แต่ถ้ามีตัวเลขเยอะกว่านี้นะครับก็คือเราจะเพิ่มกำลังไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้มีสามตัวนะครับ ที่เราจะต้องเอากำลังศูนย์ก็เพราะว่า ในระบบเลขฐานนะครับ ทุกฐานนะครับก็คือจะเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ จะเริ่มต้นจากศูนย์ทุกฐานเลยนะครับไม่ว่าจะฐานสิบฐานสองฐานแปดหรือฐานสิบหกนะครับ มันก็จะเริ่มต้นจากศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาเราก็มาดูนะครับปกติตรงนี้ ตัวอย่างเมื่อกี้เราก็เป็นเลขสองใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราหาค่าของฐานแปดนะครับ หาค่าของฐานแปด เราก็เอาแปดมาคูณนะครับ ก็คือแปดกำลังสองก็แปด แปด หกสิบสี่นะครับ แปด แปด หกสิบสี่นะครับก็คือไปคูณกับหนึ่งนะครับก็จะได้ค่าหกสิบสี่ตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ แปดกำลังหนึ่งนะครับก็คือ อะไรที่คูณกับกำลังหนึ่งนะครับก็จะได้ค่าของมันค่าตัวของมันเองนะครับก็คือเป็นแปดนะครับ แปด เจ็ด ห้าสิบหกนะครับ ก็คือจะได้ค่าห้าสิบหกนะครับ แล้วก็ แปดกำลังศูนย์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือแปดกำลังศูนย์ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาหนึ่งนะครับไปคูณกับสี่ก็จะมีค่าเท่ากับสี่นะครับ แล้วก็เราจะเอาค่าทั้งหมดนะครับมารวมกันนะครับ ค่าทั้งหมดก็คือตรงนี้นะครับ มารวมกันนะครับก็คือหกสิบสี่บวกห้าสิบหก ได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับสี่เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ ก็คือดังนั้นนะครับก็คือหนึ่งเจ็ดสี่ฐานแปดนะครับก็คือ จะมีค่าเท่ากับ อันนี้ผม ผิดนะครับก็คือจะเป็นหนึ่ง สอง สี่ ฐานสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในฐานแปดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นฐานสิบหกนะครับ เราก็เริ่มจากเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็คือ เราจะเอาค่ามาคูณกับสิบหกนะครับเพราะว่า เราหาค่าข้อนี้ก็คือ ในฐานสิบหกนะครับ สิบหกกำลังสามคูณกับสองนะครับก็คือจะได้ แปดพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ส่วนสิบหกกำลังสองคูณกับห้านะครับ ก็คือจะได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วนสิบหกนะครับสิบหก หนึ่งก็คือได้ค่าของมันเองนะครับก็คือสิบหกนะครับคูณกับห้านะครับ ได้แปดสิบนะครับ สิบหกกำลังศูนย์นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับพอไปคูณกับสองนะครับก็จะได้เท่ากับสองนะครับ แล้วเราก็เอาตรงนี้นะครับ มารวมกันทั้งหมดเลยนะครับ รวมกันทั้งหมดแล้วก็จะได้ เก้าพัน ขออภัยครับ เก้าห้าห้าสี่ นะครับ ในฐานสิบนะครับ ดังนั้นนะครับก็คือ สองห้าห้าสอง ฐานสิบหกนะครับ ก็คือนะครับ จะได้เป็น เก้าห้าห้าสี่ ฐานสิบนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือฐานสิบเขาจะไม่นิยมเขียนเลขห้อยหลังกันนะครับ ต่อมาข้อนี้นะครับก็คือจะเป็น ตัวอย่างของ การหาค่าจุดทศนิยมนะครับ การหาค่าจุดทศนิยมนะครับก็คือ เราจะ หาค่าแตกต่างกัน ไม่มากนะครับ ก็คือ ปกติเราจะหาจากขวา ไปซ้ายนะครับ แต่ เลขทศนิยมเราจะหาจากซ้าย ไป ขวานะครับ เจ็ดตัวนี้ไม่ไม่มีนะครับ ก็ขอขออนุญาตครับ ก็คือ จากปกตินะครับ ค่าที่เราหาได้นะครับ ก็คือจะเป็น กำลังศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ แต่ ถ้าเป็นทศนิยมนะครับ ถ้าเป็นทศนิยมนะครับ มันก็คือจะเป็น เราจะเอาค่าหลังจุดทศนิยมนะครับ มาหานะครับ แต่ถ้าค่าตรงนี้มีค่ามากกว่าศูนย์นะครับ เราก็หาเหมือนกันครับ แต่ จะหาเป็นแบบจำนวนเต็มนะครับ การหาค่าแบบทศนิยมนะครับ ก็คือหลังจุดทศนิยมมานะครับ ก็คือจะเป็น กำลังลบหนึ่งนะครับ กำลังลบสองนะครับ แล้วก็กำลังลบสามนะครับ แต่ถ้าเลขตัวเลขของเราครับ มีหลายหลักมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ ไปเรื่อยนะครับ ก็ กำลังลบสี่ จนกว่าจะถึง กำลังลบเองก็คือสิ้นสุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเราจะ หา ค่าแปด กำลังลบหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราจะ ปกติ การ หาค่าเลขยกกำลังก็คือจะเป็นการคูณนะครับ แต่เมื่อกำลังติดลบนะครับ เราจะเปลี่ยนจากคูณ เป็นหารนะครับ ก็จะได้เท่ากับ แปด กำลังลบหนึ่งนะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน แปดกำลังหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หนึ่งส่วนแปดกำลังหนึ่งนะครับก็คูณกับสองนะครับก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ส่วนแปด กำลังลบสองนะครับ แปดกำลังลบสองนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วน แปดกำลังสองนะครับ ก็เอาหนึ่งส่วนแปดกำลังสอง ไปคูณกับห้านะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่ง นะครับคือค่าตรงนี้นะครับ ส่วนแปดกำลังลบสามก็ทำเหมือนกันครับ แปดกำลังลบสาม เท่ากับหนึ่งส่วนแปดกำลังสามนะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับค่า ที่เรากำหนดมานะครับก็คือเลขสี่นะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สามหกหก นะครับ ต่อจากนี้นะครับเราก็เอา ค่าทั้งหมดนะครับมาบวกกันหรือว่ามารวมกันนะครับ ก็จะได้ค่าเป็น ศูนย์จุด สาม หกสี่เจ็ด นะครับ ดังนั้นครับ ศูนย์จุดสองห้าสี่ ฐานแปดนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดสามหกสี่เจ็ด นะครับของฐานสิบนะครับ นี่ก็คือการหาค่าจุดทศนิยมนะครับแปลงจากฐานแปดเป็นฐานสิบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็คือสรุปนะครับ สรุปนะครับก็คือ การหาค่าจำนวนเต็มนะครับก็จะหาค่าจากทางด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ แต่เมื่อเป็นทศนิยมนะครับเราก็จะเริ่มหาจาก หลังจุดทศนิยมนะครับก็คือจากซ้ายไปขวานะครับ จากขวาไปซ้ายยังไงนะครับก็คือก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้คือจำนวนเต็มนะครับ จำนวนเต็มนะครับก็คือหาจากซ้ายไปขวานะครับก็คือเลขยกกำลังจะเพิ่มไป เรื่อยๆนะครับทางด้านซ้ายนะครับแต่ เราอย่าลืมนะครับ ต้องเริ่มจาก ศูนย์นะครับ ส่วนทศนิยมนะครับก็คือ ก็คือจะหาค่าที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะครับ ก็จะเริ่มจากลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงเลขตัวสุดท้ายที่เรากำหนดนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับก็คือ ทศนิยมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ ก็คือเราจะ หาค่าจากหลังจุดไปนะครับ นี่นะครับทศนิยม จุดนี้ก็คือ ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าก็คือ หลัง ค่าที่เราหาหลังจุดทศนิยมนะครับ ส่วนจำนวนเต็มนะครับก็คือหาจาก ศูนย์ ขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือมีอะไรติดขัดเสียงแทรกตรงไหนก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ